สวัสดีครับผมไตเติ้ล เอ็ก ไอ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกมเอาตัวรอด Survival อยู่บนเกาะหรือว่าอยู่ในมหาสมุทรนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปเหล่านี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับผม ก็เกมที่ผมจะมาแนะนำคือเกมออฟไลน์ สามารถหาโหลดได้ในแอป Play Store ไปดูกันเลยอันดับที่ห้า Lost Survival เกมอยู่รอดบนแพ เกมนี้จะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องนิดนึง มีเนื้อที่ราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง MB เกมนี้เป็นเกมเอาตัวรอดอยู่ในมหาสมุทร มีพวกฉลามคอยกัดกินถ้าลงไป ก็สามารถหาโหลดได้ในแอป Play Store ของ ของ iOS นี่ยังไม่ทราบนะครับว่ามีหรือไม่ ก็ไปอันดับที่สี่กันต่อเลยนะครับอันดับที่สี่ Survival on Raft Cavern เป็นเกมแนวเนื้อเรื่องเหมือนกัน คล้ายๆกับอันดับที่ห้าเลยครับ แต่เกมอันนี้มีเนื้อที่มีเนื้อที่เพียง สามร้อยสี่ MB หรือเมกะไบต์ หาสามารถหาโหลดได้ในสามารถหาโหลดได้ในแอป Play Store ก็เมื่อกี้ลิ้นพันกันอีกแล้วนะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถโหลดได้ใน Play Store เลยนะครับผมก็ไปดูในอันดับที่สามกันต่อเลยนะครับอันดับที่สาม Survival Adventure เกมนี้จะเป็นเกมแนวเอาตัวรอดเหมือนกัน มีเนื้อที่ สองร้อยสี่ MB หรือเมกะไบต์ เป็นเกมเอาตัวรอดอยู่บนเกาะ สามารถตระเวนเกาะหรือว่าไปหาเกาะนู้นเกาะนี้ได้ ก็สามารถหาโหลดได้ในแอป Play Store ของ Android ส่วน iOS นี่ยังไม่รู้ว่าเกมนี้มีหรือไม่นะครับ ก็ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ก็เกมนี้จะเป็นเกมแนวเอาตัวรอดนั่นแหละ ก็ไปดูในอันดับที่สามกันต่อเลยนะครับ ไม่อันดับที่สองสิ โอ้ไปดูในอันดับที่สองกันต่อเลยนะครับ อันดับที่สอง Last Pirate Survival at Adventure เพื่อนเกมนี้เป็นเกมเอาตัวรอดอยู่บนเกาะเช่นกันนะครับ สามารถสร้างเรือหรือฆ่าสัตว์เหล่าร้ายได้ในภายในเกาะนะครับ ก็เกมนี้มีเนื้อที่เพียง สองร้อยสิบสาม MB เป็นเกมออฟไลน์ ออนไลน์ก็ได้หรือว่าออฟไลน์ สามารถหาโหลดได้ในแอป Play Store iOS นี่ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีหรือไม่ เพื่อนๆคนไหนรู้ก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยครับ ก็เกมนี้จะมีแนว ในเรื่องเหมือนกันนะครับ ก็ไปดูในอันดับที่หนึ่งกันเลยนะครับผม อันดับที่หนึ่งเกม Idle Arks Build at Sea ก็เกมนี้มีเนื้อที่เพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด MB หรือเมกะไบต์ สามารถหาโหลดได้ในแอป Play Store iOS นี่ยังไม่รู้ว่ามีหรือไม่นะครับ เพื่อนๆคนไหนถ้ารู้ก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ก็เกมนี้จะเป็นเกมแนว สอง ดี สอง ดี หรือ สาม ดี เอา สอง ดี จะเป็นเกมแนวในเรื่องตะเวนเกาะ เราจะอยู่บนแพแล้วก็หาสิ่งของ จะมีเพื่อนช่วยเพื่อนหรือคือบอทนะครับ จะมีบอท จะมีบอทเป็นเพื่อนเรา แล้วเขาก็จะมาช่วยเราเก็บสิ่งของ เราสามารถควบคุมได้สามคน ก็ถ้าใครสนใจสามารถโหลดได้ด้านล่าง ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมก็ เพื่อนๆ เอ่อ ช่วยกัน กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันด้วยนะครับผมก็ บ๊ายบาย